ถึงเรื่องของต้นไม้กันเยอะมากคุณผู้ชม และตลอดข่าวของเราเนี่ยก็รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับพืชไร่พืชผักหรือจะเป็นต้นมงต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความแปลกประหลาดรูปร่างเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องพญานาคนำเสนอกันมาหลากหลายแง่มุมแล้วนะคะแล้วสาธุชนที่เขามีความเชื่อเนี่ยเขาก็เชื่อว่าต้นไม้ที่มันรูปร่างคล้ายกับพญานาคเนี่ยมันจะมาให้โชคให้ลาภกับเขาจริงหรือเปล่าดังคำกล่าวอ้างหรือไม่ไปชมพร้อมๆกันเลยจ้ะ
พญานาคหรือนาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และความอุดมสมบูรณ์เรามักจะเห็นนาคในงานจิตรกรรมประติมากรรมและสถาปัตยกรรมนอกจากนี้เนี่ยครับผู้ที่ศรัทธาและมีความเชื่อก็มักจะนำรูปปั้นมาวางไว้ในสระน้ำหน้าบ้านนำภาพวาดมาตกแต่งบ้านหรือนำเหรียญมาบูชาคล้องคอโดยเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตรุ่งเรืองนอกจากที่เรากล่าวไปแล้วนั้นเนี่ยความเชื่อเรื่องของพญานาคยังแผ่ขยายไปในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของโชคลาภอีกด้วยล่ะครับอย่างเรื่องราวที่เราจะนำเสนอในวันนี้กับความแปลกที่มาพร้อมกับความเชื่อเรื่องพญานาคเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ถั่วฝักยาวคล้ายกับพญานาค ไปกันที่สวนเกษตรผสมผสานบริเวณบ้านพักของพลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองสงขลาที่นี่เนี่ยเราได้พบกับถั่วฝักยาวที่ออกฝักแปลกแหวกแนวกว่าถั่วฝักยาวทั่วๆไปซึ่งฝักจะห้อยยาวลงมาแบบตรงๆแต่มีอยู่ฝักหนึ่งที่ออกมาคล้ายกับลูกพญานาคและบางมุมก็เหมือนกับตัวหนอนโดยฝักจะคดงอเป็นปล้องๆสิบเก้าปล้องไม่ได้ตรงดิ่งเหมือนถั่วฝักยาวทั่วๆไปที่ต้นขั้วลักษณะคล้ายหัวพญานาคและมีปุ่มเหมือนกับตาและปากซึ่งนับว่าแปลกมากล่ะครับบางคนมองว่าคล้ายพญานาคบางคนก็มองว่าเหมือนตัวหนอนและแน่นอนมาแปลกแบบนี้เนี่ยเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคก็เตรียมคำนวณพร้อมกับไปเสี่ยงโชคตามลำดับต่อไปล่ะครับ ต่อกันที่ต้นไผ่คล้ายพญานาคชูคอ ไปกันที่บ้านนาบ้านไร่หมู่ห้าตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปางบริเวณป่าลึกหน้าถ้ำศักดิ์สิทธิ์ห้าแห่งดอยบ้านนาบ้านไร่ที่นี่เนี่ยพบกับหน่อไม้ไผ่ขึ้นลำคล้ายพญานาคชูคอมีกลีบขึ้นตามลำดับเป็นสีทองเมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็พากันไปกราบไหว้ขอโชคขอพรจากต้นไผ่เพราะเชื่อว่าเป็นไผ่พญานาคเนื่องจากอยู่ใกล้กับปากถ้ำซึ่งถือเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์นอกจากชาวบ้านจะเดินทางไปกราบไหว้แล้วนั้นเนี่ยยังเตรียมการจะทำบุญไหว้สาต้นไผ่ตามประเพณีของชาวบ้านล้านนา รวมถึงช่วยกันรักษาต้นไผ่ไม่ให้มีการตัดทำลายมิเช่นนั้นเนี่ยจะไม่เป็นมงคลต่อผู้กระทำตามความเชื่อ และสุดท้ายกับกล้วยออกเครือคล้ายพญานาค ไปกันที่บ้านเลขที่ แปดสิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่แปดบ้านหนองจอกจังหวัดกำแพงเพชรของคุณณภาน้อยมาที่นี่เนี่ยมีกล้วยไข่แปลกออกเครือยาวคดไปคดมากลางเครือนับได้ห้าหวีออกลูกนับได้แปดสิบสามลูกส่วนปลายมีปลีกล้วยชูช่อหนึ่งปลีคล้ายกับหัวพญานาคซึ่งแปลกกว่ากล้วยทุกต้นที่ปลูกเอาไว้ภายในสวนคุณณภาเล่าว่าตั้งแต่ปลูกกล้วยไข่ทำเกษตรสวนผสมผสานมาหลายปีไม่เคยเจอเหตุการณ์ต้นกล้วยออกเครือแปลกแบบนี้มาก่อนเลยล่ะครับซึ่งตนเนี่ยเชื่อว่ากล้วยต้นนี้เป็นสิริมงคลและมาให้โชคลาภกับตนอย่างแน่นอนงานนี้เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็พากันมาจุดธูปอธิษฐานขอโชคขอลาภพร้อมทั้งนำโทรศัพท์มาถ่ายรูปเก็บเอาไว้เพื่อเสี่ยงโชคกันตามระเบียบครับ